นี่ครับผม พอเราผสมกันแล้วก็จะได้ ปุ๋ยในลักษณะแบบนี้ครับนี่ แล้วก็ จะทำการหว่านไปเลยครับผมหว่านไปตาม ระยะร่องที่เราเว้นไว้ครับผมที่เราปลูกข้าวนะครับผมนี่ครับ ก็ลงมาตัดหญ้าเพิ่งเสร็จได้2 วันครับแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ครับผมนี่ครับ ก็จะหว่านไปเลยครับผมเนี่ย เพราะว่ารอบแรกเราใส่แบบ ขุดหลุมฝังกลบไปแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ก็ช่วงต้นฝนนะอันนี้ช่วงปลายฝนครับช่วงสุดท้ายครับก่อนฝนจะหมดครับเราก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับทุกคน ใส่ปีละ2 รอบครับทุกคน หรือจะ แบ่งใส่เป็น3ช่วงก็ได้นะครับผมต้นฝนกลางฝนปลายฝนก็ได้ครับแล้วแต่ครับผมแล้วแต่ ที่เราถนัดครับผมแต่ที่ส่วนเราจะใส่ ต้นฝนแล้วก็ปลายฝนแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับ ก็จะหว่านไปแบบนี้เลย นี่ครับผม ยางก็อายุ3 ปีทุกคน กำไม่รอบแล้วครับผม3 ปี